าไปถึงข้อเข่านะ
หรอ
อ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการทานคอลลาเจนเนี่ยค่ะมันจะต้องเป็นเฉพาะเจาะจงของข้อเข่าเลย
อ๋อ หรอ หรือไม่งั้นก็ต้องหลั่งสารตัวเนี้ยคอลลาเจนออกมาจากธรรมชาติ
อืม ใช่ค่ะอืม
เออดีกว่านะคะเพราะอย่างที่เหมือนข้อไก่เห็นไหมที่มันจะมีข้อกระดูกอ่อนๆอ่ะอ
อ่าใช่ใช่
ยู่ ข้อต่อระหว่างข้อใช่นั่นแหละก็เหมือนมนุษย์เราเหมือนคนเรานั่นแหละถ้าเกิดว่า
ระหว่างข้อต่ออืม เหมือนในรูปเลยท่านผู้ชม
อายุเยอะเนี่ยการเสียดสีปุ๊บไอ้ข้อต่อไอ้กระดูกเนี่ยมันก็บางลงเรื่อยๆไงเนี่ยทำให้คนเป็นข้อเสื่อมพอกระดูกกับกระดูกมันยิ่งชนกันมันก็ยิ่งเจ็บไง
ค่ะ ใช่ ใช่ เจ็บอ๋อมันอักเสบไงมันเกิดการอักเสบอืม
สามารถทำให้คนบางใช่ นั่นแหละก็คือเราต้องมีตัวคอลลาเจนหรือเรามีสารอะไรเนี่ยที่มาน้ำหล่อเลี้ยงตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะอืม
นะถึงบอกว่ายิ่งถ้าเราอ้วนอีกนะคืออันนี้แค่คนปกตินะถ้ายิ่งเราอ้วนนะยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งแบบเป็นเร็ว
ค่ะ โอ้ยิ่งรับน้ำหนักยิ่งทับลงมาแบบ
เป็นเร็วกว่าคนปกติด้วยไม่ต้องรอ่บางทีคนอ้วนนะไม่ต้องรอถึงอายุ40-50หรอก30-40ก็เป็นข้อเสื่อมได้จริงๆข้อเสื่อมนี้ต้องอายุเยอะไง
ใช โอ้ใช่ใช่ใช่ค่ะเคยเห็นไหมคนอ้วน เออใช่คนอ้วนที่เดินไม่ได้อะ คนอ้วนที่เดินไม่ได้เพราะเขา
อันนั้นรับน้ำหนัก
คือเขาเดินไม่ได้แล้วเข่าเขาเดินไม่ได้แล้วก็มีใช่ค่ะ
ชัว ใช่นั่นแหละน่ากลัวมากๆนะคะเราที่บอกว่า
โอ้
ควรจะระมัดระวังเรื่องของการทานอาหารคือทานอาหารเนี่ยเป็นแบบสำคัญเลยการใช้ชีวิตประจำวันนะคะในไลฟ์สไตล์เนี่ยบางทีเรารู้เราไม่ดีแต่เราก็เลี่ยงนะคะอย่างฟาสต์ฟู้ดอ่ะอุ้ยเห็นหาง่ายหาทานง่ายมากๆนะเบอร์เก่อร์เฟรนช์ฟรายน้ำอัดลมอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง อืม ใช่ ใช่ใช อืมหลายๆคนมองโอ้ยสบายคืออย่างน้ำอัดลมชอบชอบกินกันมากๆเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะรู้ไหมคะว่าบางทีท่านอะกินน้ำตาลเข้าไปแต่ละวันนี้คือน้ำตาลเยอะมากนะพวกนั้นนะอืม
อืม ใช่ จริงๆเขาบอกว่าน้ำตาลบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าน้ำตาลที่เขามาทำเนี่ยเป็นอย่างอีกเขาบอกว่าน้ำตาลไอ้น้ำตาลขาวเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากินเยอะๆไปเนี่ยเป็นเร็งด้วย
เป็นอืม อืมใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็หมายถึงว่าคือผ่านการกระบวนการขัดสีมาไง
ที่มันเยอะมากพูดง่ายๆเลย
มันจะมีสารอะไรเยอะแยะมากมายที่มันไปแบบมีเอฟเฟ่กต์นะคะจริงๆ
ใช่ใช อืม
บางทีขนาดเราทำกับข้าวอ่ะไม่ต้องเอาง่ายๆควรเลือกทำน้ำกับน้ำตาลทรายแดงดีกว่า
ค่ะ ดีกว่าใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยค่ะเป็นตัวที่ขัดออกไปเยอะที่สุดแล้ว
อืม ใช่
คือแทบประโยชน์เนี่ยแทบจะไม่มีเลย
เขาก็มาทำเขาก็ต้องมาทำกับน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่เราทานไปก็เหมือนน้ำตาลเลยอ่ะเป็นถุงๆอ่ะ
อืม ใช่ อืม ใช่ไหมโอ้น่ากลัวน่ากลัว
ใช่ นี่ตอนนี้นะหน้าร้อนนะน้องจุ๋มใช่ไหมบางคนอ่ะ
อ่าค่ะ
โอ๊ยฉันไม่สนใจแล้วอ้วนละขอกินคือให้แบบหายกระหายนี่เก๋มีเคล็ดลับ
ขอกิน <laughs> อืม อะไรคะพี่เก๋
มาฝากนะคะจริงๆเราควรจะทานเอาอันนี้มะนาวโซดาน้ำผึ้งถ้าเกิดเราอยากทานหวานๆนะคะเราเลี่ยงน้ำอัดลมดีกว่ามาทำกันอีกกินง่ายๆมีประโยชน์ด้วยอ่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อุ้ยน่ากินชอบ
ก็บางทีอ่ะน้ำแข็ง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างดีกว่า
อ่ะ โซดา
อืมค่ะ
อ่ะมะนาวน้ำมะนาวมะนาวธรรมชาติเนี่ยแล้วก็น้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ โอ
มันห้วานธรรมชาติไงคะแล้วก็ชงให้ชงเข้ากันปุ๊บใส่น้ำแข็ง
ย ดีเลย ค่ะ นิดนึง
มันแบบเหมือนน้ำอัดลมอ่ะ
ฟินอะ <laughs> คล้ายๆค่ะแต่อร่อยกว่าน้ำอัดลมนะ
เหมือนน้ำอัดลมไหมล่ะอ่ะมันมีโซดาแต่ว่าเรา ใช่มีประโยชน์กว่าด้วยค่ะมีทั้งมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเลี่ยงดีกว่าบางทีหน้าร้อนตรงเนี้ยบางคนก็เลี่ยงที่จะ
ค่ะ
คือเลี่ยงไม่ได้อ่ะมันืร้อนอ่ะไม่ไหวนะกินบางทีกินพวกอ่ะชาเขียวอย่างเงี้ยจริงๆน้ำตาลป่าไปค่อนขวดแล้วอะนะจริงๆชาเขียวนิดเดียว
อ ม อ๋อใช คือ ใช่ไหมแล้วเขาหลายๆคนจุ๋มเชื่อว่ากินชาเขียว
ใช่ เอาเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ย หมดแล้วนี่หมดโปรโมชั่นแล้วแล้วก็ที่บอกไงคะว่าเราเลี่ยงดีกว่านะคะบางทีหน้าร้อนเราเลี่ยงเลี่ยงยากจริงแต่ว่า
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ ค่ะ ใช
เราล่องทำติดตู้เย็นดูที่บ้านหรือว่าไปที่ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยบางที
ถูก อืม
ท่านผู้ชมช่อง13เราตอนนี้บางทีอาจจะไม่ได้ทำงานเกษียณกันแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะบางคนก็ยังติดน้ำอัดลมน้ำหวานกันอยู่ก็
ใช่ไหมเออ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มาน้ำผึ้งมะนาวโซดานะหรือบางคนไม่หาโซดาก็ลำบากก็กินมะนาวน้ำผึ้งแล้วก็ปุ๊บชงกับน้ำแข็งมันก็หวานเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
ค่ะ สามอย่างนะคะ ใช่ โอ้ไม่เปรี้ยวเอาอะแล้วชงใส่ไว้ในตู้เย็นได้เลยนะ
ใช่
อาค่ะบางทีไม่ต้องทำทุกวันใช่ค่ะอร่อยสดชื่น
เลี่ยงเลี่ยงน้ำอัดลมเออบางคนไปทำงานออฟฟิศก็ ทำก็ได้แล้วก็ใส่กระบอกน้ำแล้วไป
อืม เนี่ยค่ะเหมือนในรูปนี้อุ๊ยน่ากินค่ะพี่เก๋
ซื้อน้ำแข็งตามร้านสะดวกซื้อปุ๊บแล้วก็เทใส่นะเลี่ยงกับน้ำอัดลมดีกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ
ใช่ไหม อืม ใช่ ใช่ค่ะหรือไม่บางคนแบบว่าเอ้ยไม่กินน้ำแข็งกลัวน้ำแข็งไงยิ่งช่วงนี้อันตราย
เออเขาบอกว่าแช่ฟอร์มาลีนนี่
ก็ใส่ ก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันเย็นๆสดชื่น
เย็นธรรมชาติไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะเออ
ใช่ค่ะ อืมกินก็
อู้
สดชื่นโอ้ย
อยากกินเลยอะพูดซะ
ฟินฟินเดี๋ยวเราจบจากตรงนี้เราไป <laughs> อ่ะโอเคเมื่อกี้เราพูดเราอัปเดตเรื่องโรคกันไปละเราเข้าเรื่องสิ่งต่อไปนี้ดีกว่า
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง ใช่เนี่ยแหละ
เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจที่สุดละ <laughs> เป็นใช่เลยค่ะอืม
อ๋อเนี่ยแหละคือเป็นจุด peak จุด point ของเราแล้วนะคะ จะบอกงี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะที่เรามาพูดเนี่ยจริงๆถามว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ท่านผู้ชมเลี่ยงยากแต่วันนี้เนี่ยเราถึงมีตัวช่วยนะ
ค่ะ ใช่
คืออย่างที่บอกว่าวันนี้ขนาดเราอายุไม่เยอะกันนะน้องจุ๋มไม่เยอะเนาะไม่เยอะไม่เยอะ
เออ ใช่ไม่ เยอะค่ะเพิ่งจะทำบัตรเอง
โอเครอบไหนรอบ3
<laughs> รอบสี่เอาไม่ใช่
ก็ถึงบอกค่ะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เรานะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะอย่างตัวเราเนี่ยยังไม่ได้อายุมากเท่ากับท่านผู้ชมหลายๆท่านบางคนนะคะบางคนบอกว่าฉันอายุเยอะแล้วฉันก็ยังไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรค่ะดีแล้วค่ะที่ท่านรักษาสุขภาพดีแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรามีตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายเราสตาร์ฟไว้แล้วก็คงสภาพเซลล์เราเหมือนเดิม
ใช่ค่ะท่านผู้ชม ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่ไหมใช่ค่ะ
ก็คือตัวอะไรคะน้องจุ๋ม
ก็คือตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตราไรซิโอของเรานั่นเองค่ะท่าน่ผู้ชมค่ะตัวนี้นะคะดีและเราการันตีได้เพราะเรามาจากประเทศญี่ปุ่น
ใช นะคะ
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ดีไม่ดีไม่รู้นะคะต้องลองทานอ่ะ
ใช่เพราะ
บอกตรงแต่แค่บอกว่าตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเราเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายคือแกมมาออริซานอล
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ original ค่ะ
ซึ่งสารตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมันจะไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายทุกอย่างอย่างที่บางทีเราเลี่ยงยากที่บอกไงบางคนก็รู้ไม่ดีอย่างฟาสต์ฟู้ดไปทานอ่ะแน่นอนมันก็ต้องมีไขมันไม่ดีสะสม
ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชม
อ่ะแล้วก็จะมีพวกอย่างอะไรนะน้ำมันพวกน้ำมันที่เราทอดหลายๆอ้อพวกเฟรนช์ฟรายหรืออะไรก็ตามค่ะไม่ต้องฟาสต์ฟู้ดก็ได้อ่ะน้องจุ๋มบางทีเราไปทานกับข้าวแบบอาหารตามสั่ง
อาใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ข้างนอกอย่างเงี้ย
บางทีเขาก็ใช้น้ำมันไม่รู้กี่รอบเนี่ยแหละค่ะมันจะไปก่อเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายคือทุกอย่างที่มันไม่ได้ปกติอ่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
พอเรากินหรือว่าทานอะไรเข้าไปในร่างกายปุ๊บแน่นอนเราจะมีอนุมูลอิสระในร่างกายณวันนี้สารแกมมาออริซานอลเนี่ยมันก็จะไปต้านพอไปต้านอนุมูลอิสระในร่างกายปุ๊บเซลล์เราก็ไม่เสื่อมไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อื
ปุ๊บ
ม
ร่างกายเราก็ไม่เกิดโรคเสื่อมต่างๆอาจจะ
ใช่แล้วค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้ว่าทันทีอย่างที่บอกเราค่อยๆสะ
ใช่ใช่
สมตัวนี้ไปถ้าเกิดบางคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วทานได้เลยค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าอ่นาคตที่เรามีการทานไอตัว
ใช ตัวอนุมูลอิสระอย่างเงี้ยค่ะมันเยอะมากน้อยแค่ไหนอืม
ใช่หรือบางทีมันไม่ได้มีแค่เรื่องอาหารไง บางทีเรื่องของอากาศควันพิษควันก็คืออนุมูลอิสระตรงนั้นก็มีนะคะอันนี้จะไปช่วยได้
อ่าใช่ค่ะอืมถูกต้อง ค่ะ
แล้วไอ้พวกไขมันที่ไปสะสมตามหลอดเลือดต่างๆบางทีก็เลี่ยงยากนะน้องจุ๋ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีถามว่าเราไม่ได้อ้วนขนาดนั้นแต่แน่นอนไขมันสะสมก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
นะคะในหลอดเลือดไอ้ตัวแกมมาออริซานอลเนี่ยมันจะไปช่วยล้างหลอดเลือดนะคะก็คือจะไปช่วยล้างไขมันไม่ดีออกหมายเพราะมันมีไขมันดีไง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะบางท่านบอกโอ๊ยเห็นเป็นมันอ่ะเป็นเม็ดแคปซูลมันมันอ่ะ
ใช่กินแล้วอ้วนไหมเออนั่นแหละคำถามอะ
อ้วนหรือเปล่าเอ อ จริงๆแล้วมันไม่อ้วนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวน้ำมันรำข้าวของเราที่มันเห็นเป็นเม็ดเม็ดเป็นน้ำมันอย่างนั้นนะคะมันเป็นไขมันดี
ใช่มันเป็นไขมันดี
อ่า ไขมันดีค่ะ
ซึ่งมันตัวนี้แหละที่มันจะไปขจัดไขมันเลวที่อยู่ตามหลอดเลือดอ่ะมันออกไปจากร่างกาย
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
พอปุ๊บหลอดเลือดเราสะอาดนะคะ
ค่ะ
เราก็สุขภาพดีทั้งหมดเพราะว่า
ใช่ค่ะ
นี่ร่างกายเรามันอะไรสำคัญก็เลือดเนาะ
น้ำไงน้ำก็คือเลือดอืม
นะ ใช่ก็คือเนี่ยเลือดมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลี้ยงเซลล์เลี้ยงอะไรต่างๆพอปุ๊บเราร่างกายเราแข็งแรงปุ๊บอย่างที่บอกค่ะเราก็จะปลอดโรค
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ปลอดโรคโรคที่เป็นอยู่ก็บรรเทาลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปราศจากโรค ใช่แล้วก็คืออย่างที่บอกว่าตัวแกมมาออริซานอลก็ไปต้านอนุมูลอิสระอีกที่มันเป็นก่อเกิดจากโรคเสื่อมที่เราพูดมาเมื่อกี้เนาะน้องสุมเบาหวานความดันหัวใจอะไรเนี่ยก็คือ
ช่วยได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โรคหลอดเลือดทุกอย่างเลยอืม
ล้วนใช่ล้วนมาจากโรคเสื่อมนะคะแล้วไม่พอนะของเรามีทั้งสารอ่ะเติมอีกหน่อยมีสารอะไรอื่นนอกจากแกมมาอีกน้องจุ๋ม
ใช่ค่ะ อ่ะนอกจากแกมมานะคะก็จะมีโอเมก้าโอเมก้าเนี่ยไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมีโอเมก้า 369เลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองด้วย
เซลล์สมอง
บำรุงเซลล์ประสาทอะไรอย่างนี้
เลซิติน
เลซิตินโทคอลกรุ๊ป
ทำงาน ใช่โทคอลกรุ๊ปเลซิตินซึ่งเลซิตินนะคะคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินบ้างแต่ว่าเอ๊ะมันทำหน้าที่อะไรไอเลซิตินเนี่ยจะไปช่วยบำรุงเซลล์ประสาทได้ด้วยแล้วจะไปช่วยบำรุงพวกบำรุงไตบำรุงตับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลายๆคนที่ชอบดิ้งดังดิ้งดังนะคะท่านผู้ชม
นะ ที่บอกไงแก้แห้ง
เรามีตัวช่วยแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
นั่นแหละที่มันจะไปช่วยที่เขาบอกอุ๊ยแต่มีสูตรลับนะคะที่เขาบอกว่าบางคนกินแบบว่าไปดิ้งแดงดังกับเพื่อน
ค่ะ พี่เก๋มีส่วนลับใช่ไหม
เนี่ยแหละน้ำมันรำข้าวเนี่ยกิน
ถูกต้องค่ะ
2-3 เม็ดก่อน
เพื่อนไงเพื่อนพี่เก๋ไง
ใช่เขาบอกว่าตื่นมาปกติมิ้งจะแบบว่า มึนๆอึนๆแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเอ้ยรู้สึกเฟสกว่าเดิมเนี่ยค่ะเพราะว่ามันมีสารอาหารหลายๆตัวเนี่ยที่มันไปช่วยได้นะคะในน้ำมัน่รำข้าวจมูกข้าวแต่จริงๆอ่ะมันมีในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอยู่แล้วแต่เราสกัดนะคะมาอยู่ในน้ำมันรำข้าวตาลไรซิโอให้กับท่านผู้ชมด้วยกรรมวิธีนะคะผ่านกรรมวิธีด้วยการแบบว่าสารตกค้างไม่มีแน่นอนค่าเฮกเซนในการสกัดนะคะแล้วเจลาติน
ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ๋อเจลาตินของเรานะคะทำจากพืชนะคะก็คือใช่ค่ะคือจากข้าวจากตัวข้าวเหนียว
จาก ด้วย เปลือกข้าวเหนียวนะคะที่บอกว่าเราคัดสรรนะคะทั้งน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งปลอดสารเคมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
100% นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือเกษตรอินทรีย์เลยจะไม่มีสารเคมีตกค้างแล้วก็ในการบีบเย็นสกัดออกมาเป็นน้ำมันรำข้าวมาเป็นแคปซูลมาถึงมือท่านผู้ชมในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวตาลไรซิโอตรงนี้
ค่ะใช่ แน่นอน ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อ่ะพูดแล้วก็อยากทานนะท่านผู้ชมก็อยากจะว่าเอ๊ะพูดแล้วอยากทานแล้วอยากลองทานอาหารเสริมทางเลือกตรงนี้เนี่ยอย่างไรคะน้องจุ๋ม
ใช่ <laughs> หลายๆคนอยากจะฟังเต็มทีละ ค่ะวันนี้นะคะจุ๋มก็เอาโปรโมชั่นก่อนเลยก่อนที่จะบอกเบอร์ให้ท่านผู้ชมได้แบบ ฟินๆกันนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ของเรานะคะ ก็คือ 1 กระปุกข้างหน้าเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดซื้อ
ค่ะ
2 กระปุกนะคะ รับไปเลยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 1 กิโล
อืมค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ยขอลองก่อนแล้วกัน เป็นกล่องข้างหลังนี้ก็ได้เลยนะคะ 2 กล่องข้างหลังนี้ก็รับข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันนะคะ ครึ่งกิโลให้ไปเลย สวยจากอาหารหลักปุ๊บ เรามาทานอาหารเสริมเพื่อความสวยกันอีกต่อไป
อาหารเสริม ใช่ นี่มีลูกค้าหลายท่านนะคะที่โทรมาสอบถามแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่บางทีแบบคืออยากทานข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะอ่ะบางทีได้2เด้งไงบางทีคุณสั่งข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่แล้วคุณก็ลองสั่งน้ำมันรำข้าวดูนะคะแต่คุณก็จะได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปทาน
ค่ะ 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 อืมใช่ค่ะ เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
คือเพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ทางช่องเราขายดีมากๆเลยนะคะลูกค้าโทรมาสั่งแล้วก็เป็นลูกค้าอย่างต่อเนื่องแต่วัน่นี้เนี่ยเราทานน้ำมันรำข้าวปุ๊บเราได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ฟรีเหมือน2เด้งนะคะ
ใช ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อ่ะสนใจโทรมาที่เบอร์ไหนคะน้องจุ๋ม
ค่ะสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 099 นะคะ 649 6665 นะคะ
ค่ะ
อ่ะ จุ่มทวนอีกรอบนะคะ 099 649 6665 นะคะ หรือว่าเบอร์หน้าจอที่ขึ้นอยู่ข้างล่างได้เลยนะคะ
ใช่ตามหน้าจอเลยนะคะเนาะเพราะว่าอย่างน้อยน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะทิ้งท้ายนิดนึงนะคะเป็นอาหารเสริมที่เหมาะสำหรับยุคปัจจุบันนะคะที่
อ่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
ใช่ทุกเพศทุกวัยเด็กก็ทานได้อันนี้คือเราอาจจะบอกว่าเพราะว่าเนี่ยเคยมีประสบการณ์นะให้ลูกทานด้วยนะคะก็คือบีบก็คือเหมือนเราทานข้าวหมอหยุดสั่งทานข้าวเมื่อไหร่เนี่ยทานน้ำมันรำข้าวเราไม่ได้เอาง่ายๆบางคนถามว่าทานได้ไหมอ่ะคือต้องบอกเลยคือถ้าเกิดคุณทานข้าววันไหนคือคุณแพ้ข้าวอ่ะหรือ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่
คุณทานข้าวไม่ได้นะคือคุณจะทานน้ำมันรำข้าวเราไม่ได้เอาง่ายๆนะ
นั่นแหละ ใช่ค่ะคุณค่อยหยุดเนาะ
คุณก็คือคุณแพ้ไงแหละบางคนจะแพ้ไหมมีเอฟเฟกต์ไหมก็คือคุณทานข้าวไม่ได้นั่นแหละนะ
อ่ะ <laughs> แน่นอนค่ะอ่ะ
โอเควันนี้นะเวลาเราสองคนก็หมดแล้วนะคะนะยังไงเราก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีกับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนคิดถึงเรานะคะหรือว่ามีปัญหาอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
วันนี้ หมดแล้วจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะโทรมาเลยใช
เบอร์ตามหน้าจอได้เลยหรือว่าที่น้องจุ๋มบ่อกเมื่อสักครู่นะคะเรายินดีรับสายตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
24 ชั่วโมง
ถูกต้องค่ะไม่หลับไม่นอนกันเลย
เหมือนร้านสะดวกซื้อเลย
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราสองคน
น่าได้วันนี้ เราต้องขอตัวไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ